คราวนี้ในข้อจำกัดของคำแนะนำต่างๆนะคะ ก็แนะนำว่าคนทั่วๆไปนะคะ ไม่ควรบริโภคโซเดียมเกินวันละ 2,000 มิลลิกรัมนะคะ แต่ในคนที่เป็นโรคแล้ว อย่างเช่นเป็นโรคไตวายเรื้อรังนะคะ มีภาวะน้ำท่วมปอดนะคะ มีภาวะบวมน้ำ หรือมีโรคความดันโลหิตสูงมากๆแล้วนะคะ ก็ควรจะยิ่งจำกัดโซเดียมให้ไม่เกินวันละ 1,500 มิลลิกรัมต่อวันค่ะ จริงๆแล้วในธรรมชาตินะคะ อาหารทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ผักผลไม้ข้าวแป้งที่เราบริโภคล้วนแล้วแต่มีโซเดียมอยู่เป็นองค์ประกอบทั้งนั้นนะคะ โดยทั่วไปถ้าเราทานอาหารครบ 5 หมู่ตามปกตินะคะ เราก็จะได้รับโซเดียมจากอาหารธรรมชาติอยู่ที่ประมาณ 500 ถึง 1,000 มิลลิกรัมต่อวันค่ะ โซเดียมนะคะก็ยังมีอยู่ในอาหารอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่นอาหารหวาน เช่นเบเกอรี่ ขนมปัง พวกนี้นะคะก็จะมีการใส่ผงฟูหรือว่าถ้าเป็นอาหารจีนอย่างเช่นพวกซาลาเปาที่เราทานนะคะ ก็จะมีการใส่ผงฟูลงไป ซึ่งผงฟูนี่เองนะคะ ก็คือส่วนประกอบของโซเดียมนะคะ ดังนั้นในคนที่กินพวกเบเกอรี่ขนมบ่อยๆ ก็อาจจะได้โซเดียมเกินเข้ามานะคะ นอกจากนั้นนะคะ ในขนมที่ใส่พวกเนยแล้วถ้าเป็นเนยเค็มนะคะ ก็จะมีโซเดียมปนมาอยู่ดีนะคะ รวมถึงอาหารที่มีการแปรรูปนะคะ อย่างเช่นพวกไส้กรอกเบคอนนะคะ ลูกชิ้นต่างๆ ก็จะมีการผสมหรือว่ามีส่วนประกอบของโซเดียมมากกว่าอาหารปกตินะคะ ดังนั้นการที่เราปรุงหรือเติมแต่งรสชาติอาหารนะคะ ก็จะทำให้เราได้รับโซเดียมเนี่ยเพิ่มมากขึ้น เราจะรู้ได้อย่างไรนะคะว่าในเครื่องปรุงเนี่ยมันมีโซเดียมอยู่เท่าไหร่ง่ายๆเลยนะคะ ก็ให้ดูที่ฉลากโภชนาการนะคะ มันก็จะมีปริมาณโซเดียมบอกอยู่ว่าไอ้1หน่วยบริโภคเนี่ยคิดเป็นโซเดียมกี่มิลลิกรัมนั่นเองนะคะ โดยเฉลี่ยทั่วไปถ้าเรารับประทานเกลือ 1 ช้อนชาจะมีโซเดียมอยู่ประมาณ 2,000 มิลลิกรัมนะคะ ถ้าเป็นซีอิ๊วน้ำปลานะคะ 1 ช้อนชาทั่วไปจะมีอยู่ 500 มิลลิกรัมนะคะ ถ้าเป็นพวกน้ำมันหอยนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ 500 มิลลิกรัมในปริมาณ 1 ช้อนโต๊ะนั่นเองนะคะ รวมถึงพวกผงปรุงรสต่างๆนะคะ ที่ทำให้เกิดรสชาตินัวนะคะ ก็จะมีโซเดียมอยู่ 400-500 มิลลิกรัมขึ้นอยู่กับยี่ห้อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนั้นเนี่ยต่อให้รสมันไม่ได้เค็มจัดมีความนัวยิ่งนัวมาก เราก็อาจจะมีโอกาสได้รับโซเดียมมากขึ้นนะคะ ดังนั้นในบ้านที่ใช้กลุ่มที่เป็นผงปรุงรสก็ควรจะดูหลังฉลากนะคะ แล้วก็ควรจะบริโภคนะคะ ผงปรุงรสในปริมาณที่จำกัดเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพนะคะ ผงปรุงรสที่เราใช้กันบ่อยๆนะคะ ก็คือผงชูรสใช่ไหมคะ มันย่อมาจาก MSG หรือว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ หลายๆคนก็จะเห็นว่าในสมัยใหม่นะคะ ในร้านต่างๆบอกเราว่าไม่ใส่ผงชูรสนะคะ เราควรจะไปดูที่ข้างหลังของฉลากโภชนาการ บางยี่ห้อนะคะ no MSG แต่เขาใส่อย่างเช่นไดโซเดียมโมโนกลูตาเมตอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีโซเดียมที่เป็นกลุ่มผงปรุงรสที่ไม่ใช่ MSG อยู่ดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องไปดูให้ดีๆนะคะ ดังนั้นถ้าเราจะปรุงพวกเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ก็ต่อมื้อนะคะ ถ้าเป็นซีอิ๊วน้ำมันหอยผสมผสมกันก็อย่าให้เกิน 500 มิลลิกรัมนะคะ เพราะนั้นถ้าเราปรุงด้วยเกลือเนี่ยก็อาจจะแค่หยิบมือเดียวก็พอนะคะ ไม่ได้ใส่ไปทั้งช้อนนะคะ ส่วนในปัจจุบันก็จะมีทางเลือกสำหรับผู้ที่จำกัดโซเดียมนะคะ ก็จะมีพวกเกลือทดแทนโซเดียมหรือเครื่องปรุงโลโซเดียมนะคะ ซึ่งจะใช้ได้หรือไม่หมอจะมาเล่าให้ฟังใน EP ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ